ย้ายตัว
มาขายอะไรหนูมาขายอะไรอ่ะ
ไปไหนจอยไปแล้วหน่อยนะ
มาขายดอกไม้แล้วถ้าพี่
จอจะเก็บพนักงานเนี่ย
พี่ไม่มีผู้หญิงไม่มีแฟนพี่จะให้ใครอ่ะซื้อไปแล้วให้ใครอ่ะ
ช่วยตัวเอง
โอ้โหเพลงอะไรนะเพลงอะไรนะเพลงอะไรนะ เฮ้ยเพลงอะไรนะ ดูนะเพลงอะไรนะ
ฉันรู้นะ
ไม่ใช่ หนูขาย ดอกเท่าไหร่
ดอก20
120 120 บาทเหรอ ถ้าสมมติว่าพี่ซื้อเนี่ยหนูไปหาแบบคนให้ หนูไปหา เรื่อง
พี่อย่าเอาแฟนพี่ไปไว้ครับก็ได้
อ๋อถ้าจะเอาไปให้ไปไหว้พระ
เอางี้ดีกว่าเอางี้ กลับไปดูใน YouTube เราไปหาลูกพี่คนนี้ให้เจอ แล้ว พรุ่งนี้มาบอกว่าพี่เขาชื่ออะไรเดี๋ยวพี่ ช่วยซื้อ200อ่ะ
ว่าวันนี้ผมว่าเป็นนักฟุตบอลอ่ะ
แมนยูแมนยูแมนยูอยู่ประเทศ
หนูอยู่ปอะไร
ป.3/2
3/2
ที่อะไรนะ ที่อะไร
2 2 คูณ 3ได้เท่าไหร่
ที่
ฮะ
ที่อยู่
2 คูณ 3ได้เท่าไหร่
อยู่ที่
2 คูณ 3
มีคนเข้าไปแล้ว
ฮะ
50
2 คูณ 3ได้ 5
เออ
เอามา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  ถ้าหนูท่องถ้าพี่บอกแล้วหนูท่องได้เดี๋ยวพี่ซื้อโอเคไหม
อย่า
ใช่ปะ
อย่าลืมวัวแต่ว่าอย่า
เอามา หนูอยู่ปอะไรนะ
เราขอที่
บวช
อ๋อบวก
ใช่ใช่
โอเคบวก ถ้าบวกนี่คิดไม่ทันเลย
อย่าแมนยูโอ๊ตตั้งแต่
ถ้าบวกใช่ไหมอ่ะ
คันโทน่า
ออก9 บวก 9ไปเท่าไหร่
แล้วก็ตัวเนี้ย
9 บวก 9เป็น 10
ถูกไหมล่ะ
8
8
ที่ว่ารุ่นอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยว
ที่ด่า รุ่นนั้นนะ สีดำไม่อ่ะที่กระโดดถีบเนี่ย
7 บวก 7เท่าไหร่
มันจะเป็นโอ้โอ้เลยโอ้เลย
มันอยู่
แม่
ยากเหลือเกิน
แสดงว่า
ต้องมีสักคนอ่ะ
จะเลยเกิน7 ลด 7 ลด 2เท่าไหร่เอ้ยก็จะ7 ลด 5เท่าไหร่
รุ่นตั้งแต่นั้นมานี่ตำนานเบอร์ 7
14 ลบ 9เท่าไหร่
ไมเคิลเว่นเนี่ยถามว่าใส่เบอร์ 7มันก็ขึ้นนะแต่ที่นี่คือมาตอนแก่แล้วไงบ้าเจ็ดชุนเลย แต่ว่าตอนนี้มันอยู่แมนยูเนี่ย
5
แต่ไม่
ไมเคิลวินมา
แม่
มันอยู่ก็เดียวนะ
เอาสงสัยบวกลบเนี่ยเอาไม่อยู่แล้ว
กว่าสอง
ข้ามไม่คูณได้ไหม ผมชอบคูณกับหารไหม
ดีแต่ว่าได้แชมป์เหมือนกัน
โอ้เอาได้ยากไปเอาได้ยากไป
แต่อาจจะไม่ได้
หนูอ่านกอไก่ถึงห้องนกได้ไหม อ่านท่องให้พี่ฟังดิถ้าหนูท่องได้หรือพี่ฮะ พี่ซื้ออ่ะ
เออ
ท่องให้พี่ฟังหน่อยท่องให้พี่ฟังหน่อยเดี๋ยวพี่ซื้อหมดเลยเอา
10 ถึง 11นี่แหละ
จริงครับท่องได้นะถ้าผิดนะ
แมนยูเนี่ยใส่เสื้อ
ไก่ถึงห้องนู้นนะ
กอไก่ถึงห้องนกนะ
ไก่ถึงห้อง
แล้วก็ช่วยกันจำไว้นะ เข้าใจไหม
พี่ต้องซื้อจริงด้วย
แต่ว่าลิเวอร์พูลนี่ยังมีตั้งแต่ปีอะไร
ถ้าท่องได้พี่ซื้อ
หมด
ปีที่ว่าชิงอาร์เซนอลใส่เสื้อเหลืองอ่ะ
เท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวพี่ดูก่อนดิ
นี่เท่าไหร่
ปี 2000
อ๋อโคคาโ
ดอก
24
คล่า
ทั้งหมดเท่าไหร่
อ่า
24
สปอนเซอร์ใช่ไหมพี่
สปอนเซอร์ประมาณนั้นแล้วก็มันจะมี
240
ชนะอาร์เซนอลคือว่า
ท่องหมด
หารหนึ่งนะที่อย่าง
จริง
เออแน่นอนกัน
จริง
ที่ว่า
ใช่ใช่
FA ครับอ่ะที่เราเนี่ยโอ้โหเลย
อะไร หนูท่องมา
กอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายงองู
เฮ้ยเดี๋ยว
คอควายคอเอ้ยคอควายคอคน
เอามา เนี่ยอาจารย์ลุง ให้อาจารย์ลุงเป็นกรรมการนะ
ไม่ใช่
เอาใหม่เอาใหม่
อาจารย์
ใหม่อ่ะ เริ่มใหม่เริ่มใหม่
เริ่มใหม่ใจเย็นตั้งสตินะถ้าหนูท่องได้หนูจะได้ดู
240อ่ะ
240อ่ะ
ท่องไว้240ในใจอ่ะ
โอเคถ้าหนูท่องได้พี่ซื้อ
กอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายคอคนคอละคัง
เนี่ย
งองูจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกอเชยยาผู้หญิงดอชดาตอปะตะ
บูทำได้บ้าหมาเราจะ พ่อมาที่เลย
ถอถังทอนำเธอทอผู้เท่านอเนงดอเด็กตอเต่าถอถุงทอทหารทอทุงอหนูบอใบไม้ปอปลาผอพึ่งฟอฝักพอพันฟอฟันฟอสำเภามอมะยอยะรอเรือรอเรนวอแหวนสอสาระ
ลูกปีเหลืองอยู่ กู้โทรเพื่อนบ้านแกนะ
สอฤษีสอเสือหอเห็ดยอจุฬาออ่างหอนาฮู
เป็นไงครับถูกไหมครับบุลเลต
บายสุดยอดยอด
ฮะ เอ้ยจุส
ต้องซื้อหมด
เอาไม่ทัน
ฮะ
แม่สองสุดคุณนะ
แม่สองแม่สองซ้ำแม่นี่อ่ะ
2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 12 6 12 2 10 10
เฮ้ยเดี๋ยว
2 4 10
2 2 7
27 สิ
6
27
2 7 4 14
อ่า
2 8 16
โอเค
2 9 18
25 25
2
9 ถูกแล้ว
9 ใช่เหรอ
ใช่ใช่ถูกแล้ว
2 9 11 2 10เป็น20 2 7เป็น22 2 2เป็น24
จะซื้อแล้วซื้อแล้วเหลืออีกอันนึงอ่ะ A B C อ่ะ A B C
ABC
A B C ไม่ได้พี่
เดี๋ยวน้องเขาจะเอาตังค์ในกระเป๋าแล้วก็ซื้อดอกไม้คืนแล้วกลับบ้าน
ABC ไม่ได้ไม่ใช่โอเค
ไม่ได้หรอ ได้ไหม ได้ไหม
คนดีๆไม่ยากนะ
ไม่ใช่ A B C D อ่ะ
ไม่ได้เลยเหรอ
ไม่หรอ
ปสามนี่ได้อยู่มั้งปสาม
โอ้เอ็ม
B E B C D จำไม่ได้
จำไม่ได้เหรออ๋อโอเคโอเคไอ้หนุ่มมากับใครอ่ะ
มาคนเดี
มา
ยว
คนเดียว
คาด้วยสิคาด้วย
มาคนเดียวค่ะ
น่ารักขึ้นเยอะเลย
หนูแบบหนูขอบคุณค่ะดีๆกันขอบคุณสวยๆ
ไว้สวยๆอ่ะ
ขอบคุณค่ะสวยๆเร็ว
ขอบคุณค่ะ
เขินเขิน
เดี๋ยวไปเอาตังค์มาดิ ขออยู่ตังค์เอาตังค์มาดิ
ใช่
เดี๋ยว
240
ใช่
ก็แม่สามได้ไหม
แม่3ไม่ได้แม่ 5ได้แม่4ได้
ไม่ได้ไม่ได้
แม่12ได้
ฮะ
ไม่เก้าได้ไหม
220
240
อ๋อ 240ครับขอโทษครับ
240
แม่จำแม่นนะ210อ่ะ
ขอโทษครับ ขอโทษครับ
ซื้อของน้องครับ อ่ะใครจะเอาไปไหม นะครับนะ
เอาไว้ อ๋อเก็บไว้เลย
ตำแหน่งพนักงานว่างไหมครับ
น้องนะ น้องมาขายดอกไม้แต่พี่เจอน้องบ่อยมากนะ พี่ไปแถวแม่สอดเนี่ยพี่เจอน้องบ่อยมากเลย
พี่ครับ ตำแหน่งพนักงานว่างไหมครับ
หนูมาคนเดียวจริงวะเนี่ย อันนี้
ไม่ใช่หนอนเตียน
จะเที่ยงคืนแล้วเนี่ย
ไม่เลยเอาอะไร
ขับมาเองเหรอ ขับมาเองเหรอ
เตรียมจากตรงที่หน้า
ที่นั่นตัวไว้น่ะ
อ่ะเอาไป นอนหน้าดูหน้าพี่ครบไหม เท่าไหร่
100 200
ไม่เคยหรอก
220
ใหญ่ลูกไปที่ฉลา
ครบไหม
ขี้ว่า
โอเค พี่อันนี้เอาไปโอเค อันนี้พี่ เอาดอกเดียวพอละพี่ ไป เอาเดี๋ยวมาไปไหนมานี่อ่ะ
ไปหนึ่ง
เอา พี่เอาดอกเดียวพอละหนูไปใครต่อ พี่เอาดอกสวยๆก่อน ฮะทิ้งยังไงเอาไปหนูไปขายก็ได้ตังค์ไงเอา ไป
หนูไม่หมดกลับบ้านไม่ได้
ไป
ก็ขายหมด
ไปหมด กลับบ้านไม่ได้ อ๋อมีใครบ้านไม่ได้ยันโนครับ
มีบ้างหรือปะบ้านลิ
ไป
ไปขายก่อนแล้วก็เขาไม่
โอ้ไปขายไปด้วย โอเคไปครับ